ครับ สวัสดีครับนะครับ เหมือนเดิมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำถาดอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ 11 นะครับ ตอนนี้ทำขึ้นมาสำหรับพี่น้องที่อยากได้ราคาเบาๆนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ หรือว่าใช้บ่อย แต่ว่าอยากได้ราคาเบาๆนะครับ ซื้อราคาแพงเดี๋ยวเมียด่านะครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่ 11 นะครับ ออกแบบและนะครับ แล้วก็ผลิตมาสำหรับท่านที่ต้องการราคาถูกนะครับ แล้วก็แข็งแรง ต้องการความแข็งแรงนะครับ รูปทรงด้านหน้านะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีลวดลายนิดหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นหน่อแรดนิดนึงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกหน่อแรดนะครับเสริมความแข็งแรงนะครับ เสริมความแข็งแรงของแร็คนะครับ แล้วก็ทำให้มันดูไม่ว่างนะครับส่วนด้านข้างลูกพี่ด้านข้างมานะครับ ด้านข้างนี่ ด้านข้างก็จะเป็นสูงระดับเดียวนะครับ สูงระดับเดียวกันหมดนะครับ นะครับ ด้านหลังด้านหลังลูกพี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีป้ายนะครับ เราก็จะตัดป้ายออกไปนะครับ ก็จะลดต้นทุนการผลิตออกไปอีกนะครับ เอาหมุนลูกพี่ทีนี้ เอาโครงสร้าง เอาโครงสร้างพื้นเป็นยังไง เอาขึ้นมาดูหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นถาดขนาดรูปทรงนี้จะเป็นเมตร 50นะครับ ยาวเมตร 50เอาพี่ขยับเข้าไปหน่อยนะครับ โครงสร้างพื้นนะครับเอายกขึ้นไปหน่อยลูกพี่ โครงสร้างพื้นก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไซส์เมตร 50เป็นต้นไปก็จะมียาวตามถาดแล้วก็ขวางถาดนะครับ เอาไปติดได้ทั้งปาเจโร่เก่า ปาเก่า จุนเก่านะครับ จุนใหม่ปาใหม่นะครับ มิวเอ็กซ์ ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับ และก็รุ่นที่ไม่ได้กล่าวมาก็ติดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุดยึดของเราทำไว้เผื่อเลย แบบยาวตามถาดแล้วก็ขวางถาด ยาวตามถาดทำไมนะครับสำหรับใส่คานขวางอย่างนี้นะครับ อันนี้เราทำไว้ให้ดูลองเอาตัวยูไปล็อกนะครับ ติดพวกเอ็กเพนดงเพนเดอร์ฟอร์ดสี่ประตูที่มีราวหลังคาอีซูที่มีราวหลังคานะครับว่าหรือว่ารุ่นอื่นๆที่มีราวหลังคา ยาวมากับรถนะครับ อยากจะติดไอ้พวกนั้นต้องแบบร่องคานที่ยาวมากับรถนี่กว้าง ต้องใช้คานขวางเมตร 30พวกนี้ต้องใส่คานขวางนะครับ ถ้าเป็นจุนเก่าปาเก่านะครับ คานยาวมากับรถเนี่ย มันแคบนะครับ ติดเอาไซส์กว้างเมตร 10ยาวเมตรความยาวแล้วแต่จะเลือกนะครับ กว้างเมตร 10ติดตั้งโดยไม่ต้องใส่คานขวางเอาตัวยูมาล็อกตรงนี้เลยได้เลยนะครับ ตัวนี้เวอร์ชันที่ 11 นะครับ เอาเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ด้านบนนะครับทำไว้ให้ดูนะครับ เป็นขาแบบนี้ติดหลังคาหัวเก๋งนะครับส่วนตัวนี้ก็ทำขายึดพวก New Fortuner New Ford Everest นะครับ New Pajero นะครับ New Fortuner หรือว่า Legender นะครับ บางท่านเรียก New Fortuner กลัวใส่ไม่ได้ ก็จะใช้อะไหล่ตัวเดียวกันนะครับ ขาจับเนี่ยตั้งแต่ปี 2015 ไปถึง 2022 นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมานะครับ ก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ สีก็เหมือนเดิมนะครับ ผ่านการยิงทรายเตรียมพื้นผิวชิ้นงานแล้วก็ชุบซิงค์ฟอสเฟตนะครับ ป้องกันสนิมทำให้ชิ้นงานสากเหมือนกระดาษทรายเบอร์พัน แล้วก็ไปพ่นด้วยพาวเดอร์โค้ทโจตันนะครับ อบ 200 องศานะครับ เรื่องการจัดส่งนะครับ ร้านอยู่ไหนนะครับคำถามยอดนิยม จังหวัดหนองบัวลำภูครับ จัดส่งได้นะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วเอเชียอาคเนย์นะครับ จัดส่งให้พี่น้องได้ไปใช้งานกันได้ สินค้าราคาเบาๆนะครับ ราคาแล้วแต่ขนาดนะครับ แล้วแต่รุ่นรถที่จะนำไปใส่นะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ติดตั้งอะไรบ้างนะครับ จะได้แจ้งราคานะครับ ท่านที่สนใจก็แจ้งรุ่นรถมา แจ้งรุ่นรถ แจ้งปีรถมานะครับ จะได้แจ้งราคาแล้วก็แนะนำขนาดที่เหมาะสมกับรถท่านนะครับ สนใจจะสั่งซื้อยังไงนะครับ มีช่องทางสั่งซื้อ Lazada Shopee เพจ Facebook RP 4x4 นะครับ หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทร 096-326-1416 นะครับ พี่ผมกลัวติดตั้งไม่ได้ ผมอยากให้ไปติดที่ร้านให้นะครับ นะครับคำถามยอดนิยมนะครับ มีรีวิวการติดตั้งให้ชมนะครับ ติดตั้งไม่ได้แอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลหาผมนะครับ การติดตั้งไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาคือเมียไม่ให้ซื้อนะครับ <laughs> ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอกันนะครับ เดี๋ยวพี่ผมถามเมียก่อนนะครับนี่คำถามคำตอบยอดนิยมนะครับ พอถามเมียเสร็จแล้วนะครับ ราคาเมียถามนะครับ ก็บอกเมียไปราคาเบาๆนะครับ ถ้าเพื่อนถามก็บอกราคาสูงๆไปนะครับ โทรนะครับ สอบถามโทรหรือว่าแอดไลน์นะครับ 096-326-1416 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของร้านนะครับ โทรมาหาผมโดยตรงเลยนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะมาติดตั้งที่ร้านนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็นัดล่วงหน้าสัก 3 วันนะครับ บางทีของขาดสต็อกนะครับ ผลิตไม่ทันนะครับ ก็นัดล่วงหน้า พี่ผมอยากได้ขนาดแบบตามขนาดตามสั่งได้ไหมได้นะครับ สั่งได้นะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการนะครับย้ำอีกทีเบอร์โทรนะครับ 096-326-1416 นะครับ เบอร์โทรของผมเองนะครับ โทรมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ